สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ ปลาไหลสีทอง เชื่อมาให้โชค ตรงหัวมีจุดคล้ายตัวเลข เหลืออีกสองอาทิตย์เท่านั้นนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์กันแล้ว เชื่อว่าตอนนี้คอหวยทุกท่าน ต่างก็คงเดินหน้าตามหาเลขเด็ดกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางจากนักใบ้หวยชื่อดัง สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ หรือจากเหล่าคนบันเทิง วันนี้เราก็มีแนวทางมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ โดยชาวบ้านในพื้นที่บ้านสัน อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ต่างพากันมาดูปลาไหลสีทอง ที่นายไพรวันอายุ ห้าสิบสี่ ปี จับได้ในสระปลาเมื่อช่วงเช้า โดยปลาไหลมีน้ำหนักประมาณเกือบครึ่งกิโลกรัม ยาว ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร บริเวณเหนือหัวลูกตา มีจุดสีดำคล้ายตัวเลข เจ้าของและชาวบ้านต่างเชื่อว่าปลาไหลจะมาให้โชค โดยนายไพวันกล่าวว่า ช่วงเช้า ตนนำฉลองใส่ปลาในสระของตนเอง หลังจากที่ไปยกฉลอม ปรากฏว่าพบปลาไหลสีทอง อยู่ภายในฉลอม จึงนำปลาไหลมาชั่งน้ำหนัก ได้เกือบครึ่งกิโลกรัม ความยาวประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร และที่บริเวณหัวใกล้ลูกตา มีจุดสีดำๆคล้ายตัวเลข ซึ่งตนเองก็ไม่เคยเห็นมาก่อน คาดว่าปลาไหลตัวดังกล่าว จะนำโชคลาภมาให้กับตนเอง ขอให้ทุกท่านโชคดี รับทรัพย์ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ค่ะ